Tiger
หรือไม่ก็ไดโนเสาร์ พ่อ
ต้องหันหน้าไปทางโน้น เพราะว่ามาแล้วเนี่ยมันจะมาแล้ว
นี่แหละรู้แน่
โอ้โห
ลึกมากๆพ่อ
โคลนกระเด็นขึ้นมาด้วย
โคนกระเด็นขึ้นมา ไม่ครับพ่อ
อ๋อใช่ครับ
นี่ก็รอยเท้า
โอ้
พ่อ
เราเรามาตามหาพิสูจน์หลักฐานนะเนี่ยนี่ด้วยนี่ด้วย
พ่อ
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยอืมครับครับ
พ่อพ่อชี้ไปที่
ชี้มาอีกเหรอ นี่นี่แล้วก็อันนี้ แล้วก็ไปไหนเนี่ยมันไปไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะ ไปกับโอ้นู่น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  นี่เล็บโอ้โหเอาเล็บลงเลย
มันคือแมวพ่อ
โอ้โห เอาแมวเหรอ
มันคือแมวหรือไม่ก็
มันเป็นก้าวยาวมากเลยคุณครับเนี่ย
พ่อ
หรือว่า หรือว่า tiger เพราะว่าดูดูเนี่ยก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นขาหลังอันนี้เป็นขาหน้าโอ้โห
พ่อ พ่อ
ครับ
หรือไม่ก็ไดโนเสาร์ พ่อหรือไม่หรือไม่มันมันเป็นมันตั้งแต่
อืม
ยุคไดโนเสาร์แล้วมั้ง
ฟอสซิลรอยเท้า
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
น่า
เนี่ยดูสิครับ
ตอนน้ำตอนน้ำมันก็น่าจะก้มลงแล้วอย่างนี้
เหรอ โอ้ โหก้มโอ้ใช้สองเท้าใช้สองมือ หนีบ
อื้อหือ
เนี่ยไปคุณเดินตามไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเจอเรื่อยๆนะพ่อก็เจอเดี๋ยวนะ
โอ้
รอยเท้าเบิ่มเลย
น่าจะไทเกอร์พ่อ
มาบุกสวนเราเลยเหรอเนี่ยไทเกอร์อ่ะ
นั่นน่ะสิ พ่อก็ว่ามันไปนอนตรงไหนเนี่ย
นี่
มันไปนอนตรงไหนเนี่ย ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะพ่อรู้สึกว่าพ่อจะเห็นของอีก อ่าพ่อดูก่อนนะ
พ่อหนูเสียใจพ่อบอกมันเลยนะวิ่งหนีกันเลย
ได้ครับ ได้ใช่ต้องวิ่งเลยล่ะช่วงนี้ คิดว่ามันกำลังจะก้าวขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก้าวหนึ่งสอง ไปไหนต่อ
แล้วแล้วทำไมมันก้าวขึ้นมาจากข้างล่าง
เพราะว่ามันหิวน้ำพ่อคิดว่ามันลงไปกินน้ำ
แล้วมันก็ถลายลงไป
ใช่ครับ
แล้วก็ แล้วก้าวขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วมันก็ไปนอนตรงไหนมาตอนนี้
ตรงไหนเพราะว่า
พ่อ
ครับ
มันว่ามันเข้าป่าไปแล้วมั้ง
อ๋อ ใช่พ่อครับ
พ่อ เมื่อกี้พ่อแทบเบรกไม่ทันใช่ไหม
ใช่ไม่ทันใช่เดี๋ยวพ่อหารองเท้านี่พ่อเจออีกแล้ว นี่โอ้ เป็นเล็บเลย
ยังไงพ่อ
นี่เป็นอุ้งเท้าอันนี้เป็นตรงกลางเท้ามันแล้วก็นี่เป็นนิ้ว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  นี่ตรงกลางแล้วก็นิ้ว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 
อันนี้จะเป็นขาหน้าทั้งสอง
แสดงว่าหัน ใช่แสดงว่าหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางโน้น
พ่อ พ่อ
โอ้แล้วนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้นี่เหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบนี่แล้วก็เหยียบนี่ ไปไหนต่อไปไหนต่อ
นี่ต่อ
ดูสิว่าร่องรอยมันไปถึงไหนนี่มานี่ละมานี่ละ ดูซิว่ามัน <laughs> มันมีคือด้วยเนี่ยเนี่ยไปจริงด้วยไปนี่มานี่แล้วก็ ดูซิว่าไปอีกไหม โอ้
มันเป็นรอยเท้าของใครพ่อ
พ่อก็ไม่รู้ครับอืม
พ่อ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 
ครับครับ นี่ ดีมากเลยครับ นี่ไงนี่ไงครับ
พ่อ
นี่ โอ้ไปตรงนู้นไปตรงนี้ อืม
พ่อพ่อเห็นรอยเท้าต่อไป เข้าพงหญ้านั้นไปใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวพ่อดู
พ่อพ่อพ่อ กลับกันเถอะ มันชักกลัวแล้วเนี่ยพ่อ
อ๋อไม่กลัว พ่อพ่อคิดว่านะพ่อคิดว่าน่าจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เสือหรอกน่าจะเป็นแมวป่าอย่างที่คุณว่าแหละแต่แค่ แค่มันตัวหนักเฉยๆเพราะว่าเสือปกติเสือจะไม่ได้อยู่หรือว่า พ่อรู้ละนู่น <laughs> ใช่ไหม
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 ใช่แน่เลย
พ่อ
เจ้าสามตัวนั้น
พ่อ
ฮะครับครับ
รอยเท้าหมามันจะเป็นอย่างนี้
รอยเท้าหมาเป็นไงครับ
นี่
อ้าวเหรอเอ๊ะแต่พ่อว่าก็เหมือนนะ เหมือนรอยเท้าหมานะ <laughs> เนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยพ่อว่ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมาแล้วพ่อเล่น <laughs> หมาหมาพ่อหมายถึงหมาไม่ใช่หมายถึงเสือครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs>
เอากลับหน่อยก็อากินเยอะเลย
กลัวจะตัวสั่น <laughs> โอ้พ่อพูดเล่นครับพ่อ เป็นหมาเป็นหมา พ่อพ่อพ่อฟันธงเลยชัวร์เลยหมาชัวร์ครับประมาณแบบนี้ แล้วก็เด็ดอย่างนี้เนาะ แล้วก็พ่อก็ <laughs> แล้วพ่อก็เอามา ใส่ตรงนี้ อย่างนี้ไหม อย่างนี้ แนบหัวแล้วก็ อันข้างล่างก็แนบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป่า
อืม
มันก็จะสั่น
ต่อตรงกลางเหรอคะ
ได้ ของเล่นเขาเรียกกันนะของเล่นบ้านนอก ตรงนี้กับนี้แล้วมันจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยรู อ่าประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพ่อเด็ดพ่อเด็ดให้ก่อนนะ คุณปล่อยกันนะปล่อยพ่อเด็ดให้พอดีพอดี ประมาณนี้ แล้วก็นิ้วโป้งมาหนีบ โป้งมาหนีบ ตรงนี้ ก็ตรงนี้หนีบกลับเข้าไปอ่าได้ละได้ละเสร็จปุ๊บเป่าลงไปตรงรูนั้น อุ้ยนิดเดียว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  ให้ให้มันให้มันตึงๆ อ๋อมันอาจจะสั้นไปอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพ่อพ่อ อืม อะไรลงมา เฮ้ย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 โอ้โห
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องคุณพาชมด้วยนะครับ